มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งพลาสติกแข็งนะครับ นี่คือพลาสติกแข็งของโครงโทรทัศน์นะครับ โครงโทรทัศน์ส่วนมากจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ นี่ครับ จอทีวีผม โน่นครับ โทรทัศน์ผมอย่างหลายเลยครับ กองไว้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังฟันนะครับ นี่ใส่พลังงานฟัน ผมก็จะเอาของไปส่งพลาสติกแข็งนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมส่งไกลนะครับ ผมต้องฟันให้มันได้น้ำหนักดีที่สุดนะครับ น้ำหนักหลายยิ่งดีนะครับ ผมอัดไปก็ได้อยู่ประมาณ 1 ตันนะครับ สูงสุด 1 ตันนะครับ ถึงจะคุ้มค่านะครับ ขั้นต่ำก็ประมาณ 800 โลนะครับ ที่ผมยัดอัดบ่ได้ ประมาณ 800 โลครับ นี่ครับ ผมซื้อโทรทัศน์มาก็มาฟันอย่างนี้ครับ เป็นชิ้นนะครับ ให้มันเป็นชิ้น ชิ้นประมาณขนาดนี้นะครับ เพราะว่าคันเป็นชิ้นเล็กกว่านี้เขาก็บ่ซื้อนะครับ เพราะว่ามันมุ่น แยกยากนะครับ จะไปแยกเชื้อแยกชนิดอีกเด้อพี่น้องครับ หลายขั้นตอนนะครับ กว่าเขาจะได้เม็ดพลาสติกมาขายครับ นี่เป็นจอโทรทัศน์ของผมนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปนะครับ เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ อีกชุดหนึ่ง ตัวนี้ชุดใหม่นะครับ ชุดนี้บ่ทันแกะนะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมจะเอาพลาสติกแข็งชุดนี้ไปขายก่อนนะครับ เพราะว่ามันหลายครับ อยู่ข้างนอกของผมก็หลายคือกันครับ ข้างนอกผมก็บ่มีที่ไว้ พาไปเบิ่งพลาสติกแข็งที่ผมจะขึ้นวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะขึ้นไว้ ผมจะไปพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าได้ยินว่าเถ้าแก่นะครับ โรงรับซื้อพลาสติกแข็งของผมเพิ่นขึ้นราคาให้นะครับ เพราะว่าพลาสติกแข็งราคาขึ้นจักหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ มีกำไรเพิ่มขึ้น นี่คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งของพลาสติกแข็ง มีทั้งแข็งและอ่อนนะครับ แต่ว่าอ่อนผมเอาออกไปขายแล้ว อยู่นี่ก็เหลือแต่แข็งนะครับ ผมจะเลือกออกไปขายนะครับ อยู่ข้างนอกก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างนอกผมก็หลาย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ข้างนอก นี่คือรถผมจะไปส่งของนะครับ แต่ผมจะต่อโครงขึ้นอีกนะครับ ผมเฮ็ดโครงแบบถอดได้นะครับ ขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับ ก็สูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคันบ่สูงมันก็ได้บ่หลายครับ พลาสติกแข็งเป็นพลาสติกที่เปลืองพื้นที่นะครับ ช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้ส่งพลาสติกแข็งครับ นี่ครับ นี่เป็นพลาสติกแข็งของผมครับ นี่ครับ ก็มีทั้งซื้อมาแหน่ครับ ของเจ้าของแหน่ พุ้นหลายอยู่ครับ พุ้นนะครับ จนหญ้าเกิดโป่งหุ่มพี่น้องก็บ่ได้ไปส่งโดนนะครับ คันมันขึ้น ผมก็จะกวาดซื้อมานะครับ คันบ่ขึ้นผมก็บ่ซื้อแล้ว ผมก็เอางานเฉพาะที่ผมแกะนะครับ ไว้ก่อน นี่อีกส่วนหนึ่งครับ ผมว่าคิดว่าจะเต็มรถหรือเหลือรถผมก็บ่จักนะครับ ต้องลองอัดเรียงให้มันได้หลายที่สุดนะครับ